วันหลังไปพาไปเที่ยวบ้านพี่ได้
เออไปค่ะ ตอบรับคำเชิญ
ไปทั้งแก๊งได้ไหมครับ
แก๊งนี่เห็นมีอยู่สองคนเนี่ย
ไม่แก๊งหนูคือเอ้ยไม่ใช่แก๊งหนูแก๊งแม่แก๊ง
โอ้
แก๊งแม่แม่โหตายแล้วป่วนแน่เลย
แม่แก๊งแม่ แต่บ้านคนหน้าเหมือนกันทั้งบ้านพี่
จริงเมื่อกี้เนี่ยพอเห็นคุณป้าปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติขอโทษนะครับอาเอกสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณป้าเดินมาจากมุมบ้านแล้วยังไม่ทันเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่วิ่งก่อนนะ
ถกเถียงเรื่องอะไรกันอยู่ครับเมื่อกี้
อายุวัยต่างๆค่ะ
วัยเราอ่ะมันวัยรุ่นมันก็เหมาะกับ
ค่ะ
channel นี้ไม่ใช่เหรอ
เราคือเรา
เรา
เดียวกันวัยเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะบอกความลับชื่อเล่นเขาพูดได้ไหม
อย่า ไม่พูดได้แต่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน
ถ้าถามถึงน้องขวัญเนี่ย เราจะไม่รู้เลยนะว่าขวัญไหนจนกว่าเราจะบอกว่าน้องลาโง่ อยากรู้ใช่ไหม
มีพี่ดุ๊กคนเดียวในโลกเลยนะที่เรียนตอนมันอยู่อายุเท่าไหร่อะเด็กมากแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในกอง
โอ้ตอนนั้นเด็ก ที่ถ่ายละครกองถ่ายของพี่จิ๋มพวกนี้เขาก็จะเป็นแก๊งน้องจ๋าใช่ไหมแล้วมีใครอีกอ่ะ
เด็กอะแล้วก็มีเด็กน้อยอะไม่รู้ใครพวกเนี้ย
แก๊งลูกๆเด็กน้อยเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กักเอาไว้ไม่บอกอยากรู้อยากเห็น ก็มาถามถ้าอยากรู้อยากฟังให้จบเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะว่าเป็นน้องลาโง่ไหนพูดซิหนูเป็นน้องลาโง่
แล้วก็บอก
แล้วก็พูด
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เป็นลาโง่แต่ได้ฟังจนจบเลย
ทุกวันนี้เป็นน้องลาโง่คนเดียวของพี่ในโลกนี้
ทำไมวันนี้พี่ขวัญนัดพี่ดุ๊กมาที่นี่ครับ
ก็คือว่าพี่ดุ๊กนะคะน่ารักมากก็คือมาดูครัวชั้นเอกให้ซึ่งมันก็อยู่ตรงที่เนี้ยแหละก็คือเป็นบ้านแล้วก็ครัวชั้นเอกติดกัน
ที่อยู่ตรงนี้คือบ้านของคุณป้าชาน
บ้านใช่ค่ะก็คือเป็น
คุณพ่ออยู่ที่นี่ด้วย
คุณพ่ออยู่ที่นี่
ใช้คำว่าปรับได้ไหมอ่ะเรามองไปปุ๊บนี่มันเป็นที่เปล่านะ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยปรับแล้วค่ะพี่ดุ๊กคือปรับแล้วหมายถึงว่าเราถมที่แล้วใช่
ก็คือเรามาปรับให้เป็นครัวชั้นเอก
ละ ใช่
ตอนนี้เนี่ยต้องใจเย็นเพราะว่าแพนไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีแต่ที่ดินฮะตอนนี้
วันนี้ดุ๊กปรับให้ว่าทำอะไรบ้างครับ
ก็พาไปดูครัวของป้าว่าวันนี้เราได้กินอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ดุ๊กไปเด็ดไปแบบ
หาพวกวัตถุดิบนี่ไงคุณป้าเขาอวดน้ำพริกอันนี้คุณป้าทำเอาไว้
ไอ้นี่ด้วยวัตถุดิบ เขาทำมาแล้วทำตั้งแต่บ้านนู้น
ถ้าร้านเปิดเนี่ยแฟนๆของ น้องขวัญกับคุณแม่นะ
ค่ะ
ก็จะแวะมาอุดหนุนและจะได้บรรยากาศแบบที่พี่รู้สึกแบบนี้แฟนๆช anel เนี้ยเขารู้กันมากี่ปีแล้วครับว่าจะ
3 ปี
3 ปีโน่นตากล้องชูเลยบอกว่า3ปี
วันนี้เจอช่างแล้วค่ะก็เป็นคนอยุธยาเหมือนกัน ช่างก็คือคุณพ่อช่างกับพ่อพี่ก็รู้จักกันนะ
ก่อนบวชเคยบวชเนรนะครับ
เราบทเนนกับพี่
พ่อ
พ่อของคุณอ้นอ่ะบวชเนรกับพ่อของหนู
เมื่อก่อนเป็นลูกศิษย์วัดนะครับ
ก็สืบเนื่องกันมา
แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยปีกด้านข้างครับอันนั้นเราก็ก่อขึ้นมาเป็นเคาน์เตอร์แล้ว top ด้วย
การคุยกับช่างครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
พี่ไม่ได้คุยอะไรเลย พี่ดุ๊กคุยอยู่คนเดียว
ช่างเขาไม่ยอมต้องรอเราเราก็ต้องมานิดนึง
ใช่ เราก็อาจจะคุยไม่รู้เรื่องช่างก็งงกับเราเราก็ <laughs> มันยากนะคะ การที่แบบมันยากจริง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่ดุ๊กคุยเขาก็มั่นใจแหละ
เอาละเป็นข่าวดีของทุกคนที่รอคอยมา3 ปีนะฮะ เร็วๆนี้
คะ
กระจ่างไหม
กระจ่างภายในเวลา5 นาทีไม่ถึงด้วย
ไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่ในขณะที่กินได้หรือเปล่าแต่เด็ดได้พร้อมลุยเลยครับเป็นชาวสวนไม่พอพร้อมชิมมากๆแต่ว่าน้องอ่ะเขาบอกแล้วว่าที่เนี่ยมันจะต้องมาเด็ดผักเด็ดนู่นนี่นั่นในสวนเตรียมตัวมาเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกมาก
เดี๋ยวเราจะไปเด็ดไปเก็บ
ฝากแฟนช่องนี้ตามไปดูช่องผมด้วยนะดุ๊กภานุเดช DUKEBHANUDEJ หรือ
ดุ๊กภานุเดช ค่ะ
search คำว่า แฮชแท็กนะครับดุ๊กปรับให้วันหลังไปพาไปเที่ยวบ้านพี่ได้
ไปค่ะตอบรับคำเชิญ
ไปทั้งแก๊งได้ไหมครับ
แก๊งนี่เห็นมีอยู่2 คนเอง
ไม่แก๊งหนูคือเอ้ยไม่ใช่แก๊งหนูแก๊งแม่แก๊ง
โอ้
แก๊งแม่แม่โหตายแล้วป่วนแน่เลย
แม่แก๊งแม่ แก๊งแม่หนูเดี๋ยวใช่ไหมคะ
ได้ ยินดียินดี
วันนี้มีคนมาหารู้สึกไงบ้างครับคุณป้า
ดีใจยัง
วันนี้ผมชิมน้ำพริก มะม่วงไข่เจียวแล้วก็น้ำพริกที่คุณป้าเตรียมไว้แล้วก็แกงคั่วสับปะรด
เพิ่งไปเด็ดทุกอย่างเสร็จแล้วก็ มาทำกับข้าวไม่ได้ทำเองนะป้าทำพูดวันนี้ป้าพูดเก่งนะเนาะ
เป็นเจ้าบ้านนะ
เจ้าบ้านที่แบบว่างงงันเพราะว่าปกติเราก็กินซะเป็นหลัก
อ่ะประเคนให้อาตมา
<laughs> พี่ดุกนอกจากจะ มาทำร้านให้แล้วก็ยังต้องมาชิมเป็นชิมหน่วยแผนกชิมด้วยใช่ไหมคะพี่ดุก
เฮ้ยพี่ดุ๊กหรือว่าเราไปกางเต็นท์ตรงลานที่จะเกิดขึ้นจริง
เฮ้ย
เชิญคุณมึงเถอะครับ
<laughs> ใจหลายจัง
อันนี้คือแกงคั่วสับปะรดที่เป็นเนื้อปลา
ใช่ปลาย่าง
อันนี้ปลาทอดซึ่งขั้นตอนก็คือคลุกหมักเกลือก่อนที่ไปทอด อันนี้ของเด็ดน้ำพริกมะม่วงแล้วก็เราก็แอบขอไข่เจียวเพราะเป็นคนชอบกิน มันก็จะมีรสชาติแล้วก็เนื้อก็มีความนุ่มความกรอบเผ็ดขนหัวลุกเลยอ่ะคุณป้า
จริงเหรอก็พี่ดุ๊กบอกว่าเผ็ดได้ครับป้าก็จัดเลยค่ะ
แต่ว่าโอเคอร่อยอ่ะ
อืม
ตอนแรกบอกพี่ดุ๊กยังไงว่าให้พี่ดุ๊กมาทำร้านให้
ตอนแรกอะก็คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาร้านยังไงดีจนไปเห็นบ้านที่พี่ดุ๊กเขาโชว์ที่เป็นเขาเรียกว่าโรงเรือนใช่ไหมคะ
โรงเรียนต้นไม้
ในรายการพี่ดุ๊กก็เลยแบบโอ๊ยแม่นี่แหละที่เราอยากได้แม่ก็โทรแม่โทรเนอะตอนนั้นเนอะ
เข้าทางแม่ ขอปรึกษาหน่อยน้องขวัญจะทำร้านน่ะพี่ดุ๊กโอเคป่ะโอเคสิ
พี่ดุ๊กก็แบบคือก็เข้าไปดูก่อนว่าตัวจริงเป็นไงเพราะตอนแรกเห็นแต่ในเพจของพี่ดุ๊กค่ะ
พอไปเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็คุยกันรู้เรื่องขึ้นเพราะว่ามันเหมือนอ๋อคิดง่ายๆแบบนี้นี่เองเนี่ยหลังคาก็ feel นี้แหละเพียงแต่ว่าเราแค่ทำให้มันเนียบขึ้นกว่านี้หน่อยนึง
แล้วก็ไม่โดดไปกับบ้านอันนี้เพราะอันนี้ก็คือดั้งเดิมเลยนะคะ
ถูกถูก นี่คือคุณพ่อวิ่งเล่นที่นี่เลยไหม
ใช่แต่ส่วนมากเขาจะไปอยู่วัดเขาเป็นเด็กวัดพ่อคือบวชเณรเป็นเณรซะนานเลยค่ะเป็นแล้วก็จบ
อ้าวแล้วไปเป็นพระเอกได้ไง
โอ้หนูก็จำไม่ได้จบปเรียนนักธรรมอะไร
คืนนี้ถามคุณพ่อให้ด้วย
คุณพ่อเป็นพระเอกแต่คุณป้าบอกว่าไม่หล่อนะฮะ
คุณป้าบอกว่าไม่พ่อไม่หล่อ ป้ารู้สึกว่าน้องฉันหล่อไหม
ป้าว่าเขาไม่หล่อ
เอาหรอจนปัจจุบันว่าเขาหล่อไหม
ไม่หล่อ
<laughs> ยังไงอะอย่างสมบัติหล่อไหม
สมบัติเขาหล่อ
แต่สรพงษ์ก็คือไม่หล่อ
<laughs> ป้าว่าเขาธรรมดานะ
นี่จะตายพ่อมีแบบ feeling ของความเป็นไทยที่แบบว่าหล่อแบบไทยๆ
หล่อเขาบอกไม่หล่อเขาไม่เคยเห็นน้องเขาหล่อเลยแต่บ้านเขาหน้าเหมือนกันทั้งบ้านพี่
จริงเมื่อกี้เนี่ยพอเห็นคุณป้าปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติขอโทษนะครับอาเอกสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณป้าเดินมาจากมุมบ้านแล้วยังไม่ทันเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่วิ่งก่อนนะ เราสองคนนี้มันเด็กไม่ดีนะมาเมา
โอ้แต่ว่าก็เมาแหละ
ก็เมาแล้วแม่มาบ่อยไหม
แม่ก็เวลาหวันมาถ้าแม่ว่างแม่จะมาเพราะรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้เราขับรถคนเดียวแต่แม่ค่ะเขาสนิทกับบ้านนี้เพราะว่าแม้ว่าจะเลิกกับคุณพ่อแต่ว่าป้าหรือว่าหลานๆพี่เออะไรเงี้ย
ก็ยังรักกัน
ก็โตที่บ้านหนูก็สนิทกันปิดเทอมหนูก็มาอยู่นี่
หนูก็เติบโตมาด้วยความสุขในห้อมล้อมด้วยครอบครัวใหญ่ที่น่าเอ็นดูน่ารัก
หรือว่าก็เลยไม่มีปัญหาว่าแบบพ่อแม่เลิกกันแต่ว่าก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นครอบทุกคนคือครอบครัวเขาจะมีปัญหาอะไรอันนั้นเราไม่เคยรับรู้เลยอะค่ะก็
ก็เรื่องของผู้ใหญ่
ใช่หนูไม่เคยรู้เลยพ่อก็ไม่เคยว่า
ทั้งที่หนูก็เป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะ <laughs> ว่าพี่จะพูดว่าประเด็นเนี้ยเราอาจจะพูดกันเล่นๆน่ะแหละแต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่ก็ชื่นชมนะเพราะว่าเราในฐานะลูกอะเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ใหญ่มีเหตุผลของเขาเราก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายในขณะที่เราเองเราก็ยังได้รับความรักความอบอุ่นครบถ้วน
อย่างหนูก็จะรู้ว่าแม่รักเราที่สุดอย่างพ่ออย่างเงี้ยเวลาเราเจอพ่อหนูก็จะรู้เลยว่าเขารักเรามากแบบเจอป้าก็คือรักทุกคนรักเราเราก็เลยไม่มีข้อสงสัยหรือคิดอะไรไปไกลมากกว่านั้นไปคิดเรื่องอื่นแบบว่าตามสนุกตามภาษาเด็กมากกว่า
ดีจัง
เมื่อก่อนพี่ดุ๊กก็เป็นนักแสดงอย่างเดียว แต่ว่าชอบตกแต่งบ้าน
อ๋ออันนี้ชอบฝันแต่เด็กแต่ว่าแค่ฝันไม่เป็นจริงเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็เป็นจริง
ใช่ทำสิ่งที่เรารักอยู่ตลอดเวลาศึกษาเรียนรู้สิ่งที่เราชอบแล้วก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆมันก็ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
สุดท้ายมันก็วนมาขอความช่วยเหลือพี่ดุ๊กให้มาช่วยทำให้ ซึ่งก็ขอบคุณมากๆเลย
ด้วยความยินดีครับพี่พร้อมชดใช้กรรม ที่แจ้งน้องเอาไว้
แจ้งยาวเลย